สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ติวธรรมะทันใจ เข้าใจ สรุปจบไวภายใน 5 นาที กับอาจารย์วิรัตถอดบทเรียนจากพระอาจารย์ชายแดนสีลสุทโธ ติวธรรมะด้วยภาษาง่ายๆ ฟังสบาย ปฏิบัติได้ภายใน 5 นาที
สวัสดีครับใน ขยายอันนี้ก็น่าจะเป็นขยายที่ 3.3 หัวข้อจะเป็นเรื่องของการแผ่เมตตาคือจริงๆเรื่องของการแผ่เมตตาเนี่ยเราทำความเข้าใจกันนิดนึงถ้าเกิดเราทำความเข้าใจเนี่ยผมว่าเรื่องของการแผ่เมตตานี่มันเริ่มอย่างนี้ครับคือเราต้องทำความดีก่อนเนาะพอเราทำความดีเนี่ยมันก็จะมีบุญเกิดขึ้นถูกไหมหรือบางทีก็มีกุศลเกิดขึ้นผมอยากจะทำความเข้าใจก่อนว่าบุญกับกุศลไม่เหมือนกันเนาะบุญนี่ก็เหมือนกับว่าเช่นเราก็ใช้เงินทำบุญหรือเราใช้ร่างกายของเราไปทำบุญได้เช่นการให้ทานอย่างเนี้ยก็เป็นบุญแต่ถ้าเป็นกุศลนะครับกุศลเราใช้ความฉลาดกุศลเนี่ยเราต้องใช้ศรัทธาต้องใช้ปัญญาอย่างยกตัวอย่างเรื่องของศีลนี่ศีลนี่ไม่ใช่ข้อห้ามเนาะศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรียกว่าความฉลาดเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดเราทำผิดศีลนี่แล้วมันจะไม่ดีนะฮะเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำให้มันให้ถูกตัวต่อไปการดูจิตเนี่ยมันก็เป็นความฉลาดถูกไหมเราเองรู้ว่าถ้าเกิดเราดูจิตจิตเราก็จะมีพลังหรืออย่างเรื่องของการอภัยการอโหสิคราวนี้เราลองมาดูว่ามันเป็นอย่างไรหลักของการแผ่เมตตาอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งแรกเลยคือเราทำบุญพอเรามีบุญเรามีกุศลเกิดแล้วเราเองเนี่ยก็น้อมสู่ใจก็คือบุญที่เราได้ทำในวันนี้หรือบุญที่เราได้ทำในตลอดชาตินี้หรือบุญที่เราได้ทำมาแล้วจากอดีตชาติเราน้อมเอาบุญเนี่ยมาอยู่ในใจของเราพอน้อมเอาบุญมาอยู่ในใจเสร็จปุ๊บเวลาแผ่เมตตาเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับว่าสัพเพสัตตานะอันนั้นมันแบบนกแก้วนกขุนทองภาษาของจิตเป็นภาษานึกคิดรู้สึกถ้าคุณพูดโดยที่คุณไม่รู้สึกมันแผ่ออกไปไม่ได้มันจะแผ่ออกไปได้เนี่ย step ที่1คุณทำบุญทำกุศล step ที่2คุณน้อมเข้ามาสู่ในใจ step ที่3เนี่ยคุณก็เห็นใบหน้าชัดๆของคนที่คุณจะแผ่ผมก็จะนึกถึงใบหน้าของพ่อผมของแม่ผมเตี่ยผมตายไปละแต่แม่ผมยังไม่ตายไม่ตายก็แผ่ได้ผมก็นึกหน้าใบหน้าขึ้นมาหรือบางทีผมก็นึกถึงพ่อแก้วกับแม่แก้วคือเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าพ่อแก้วแม่แก้วคืออะไรพ่อแก้วแม่แก้วเนี่ยคือคนที่เหมือนกับเคยเป็นอดีตพ่ออดีตแม่ของเราคราวนี้พอคุณนึกหน้าของท่านขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือว่าคุณสาดออกไปพอคุณสาดออกไปปุ๊บเนี่ยส่งออกไปเพราะฉะนั้นการสาดออกไปเนี่ยถ้าดูเป็นรูปมันอาจจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับจากจุดนี้คุณก็ขยายออกไปคุณก็ขยายออกไปคุณก็ขยายออกไปเพราะฉะนั้นการที่คุณสาดออกไปตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็สาดออกไปแผ่ออกไปไม่มีประมาณคือการแผ่เมตตาเนี่ยมันจะช่วยลดความโกรธแล้วก็ลดโอกาสในการผิดศีลข้อ5ศีล5ข้อไม่ใช่ศีลข้อ5คราวนี้ผมลองพูดถึงเทคนิคการแผ่เมตตานิดหนึ่งอย่างที่บอกว่าอย่างเมื่อเช้าเนี้ยผมตื่นมาตอนเช้าผมก็เข้าไปทำวัดเช้าที่จริงตื่นมาตอนเช้าเสร็จปั๊บผมก็เดินจงกรมก่อนพอเดินจงกรมเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปในห้องพระเข้าไปทำวัดเช้าก็คือสวดมนต์ไหว้พระพอเราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จปุ๊บผมก็ เริ่มนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บผมก็จะเกิดบุญกุศลแล้วใช่ไหมเพราะผมนั่งสมาธิกุศลก็เกิดถูกไหมพอกุศลกับบุญเกิดปั๊บผมก็น้อมเข้ามา step ที่1ผมต้องทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลใช่ไหม step ที่2ผมน้อมเข้ามาสู่ใจผมก็พูดกับตัวเองว่าบุญและกุศลที่ผมได้ทำในวันนี้บุญและกุศลที่ผมได้ทำมาตลอดชาตินี้บุญและกุศลที่ผมได้ทำในอดีตชาติที่ผ่านมาทั้งหมดผมขอยกให้ทั้งหมดแล้วผมก็นึกถึงหน้าของเตี่ยผมขึ้นมานึกถึงขึ้นมาพอเห็นหน้าของเตี่ยผมชัดเสร็จปุ๊บผมก็สาดออกไปเหมือนกับว่าแผ่ออกไปให้เตี่ยผมที่ผมเห็นใบหน้าหลังจากนั้นผมก็นึกหน้าของแม่ผมแล้วผมก็สาดออกไปหลังจากนั้นผมก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วซึ่งผมนึกหน้าไม่ออกรู้แต่ว่าเคยเป็นอดีตพ่อแม่ของเราผมก็สาดออกไปหลังจากนั้นผมก็คิดถึงญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ผมก็สาดออกไปญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วผมก็สาดออกไปผมก็คิดถึงเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์สรรพวิญญาณผมก็สาดออกไปผมคิดถึงเทวดาอินพรหมยมยักษ์ที่อาจจะอยู่ในละแวกใกล้ๆผมก็สาดออกไปผมอาจจะคิดถึงเรียกว่าเปรตอสูรกายสัมภเวสีที่อยู่ในรอบๆผมก็สาดออกไปอันนั้นคือการแผ่เมตตานะครับสรุปง่ายๆคือ step ที่1เราทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล step ที่2เราน้อมบุญกุศลมาสู่ที่ใจ step ที่3เรานึกถึงใบหน้าของคนที่เราจะแผ่ step ที่4สาดออกไปอย่างไม่มีประมาณลองดูนะครับการแผ่เมตตาจะดีกับคนที่มักโกรธผมเป็นผู้มักโกรธผมสังเกตว่าผมซ้อมแผ่เมตตามาสัก1ปีความโกรธมันอยู่ๆมันหายไปจนเกือบไม่ค่อยมาละลองดูนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์ได้อานิสงส์แต่ที่แน่ๆเลยคือผมแผ่เมตตาทุกวันเพราะว่าตอนที่เตี่ยผมตายไปเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเรื่องธรรมะบวกกับผมยังพาเตี่ยผมทำบุญน้อยไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่ผมขอส่งทุกวันส่งทุกวันส่งทุกวันทดแทนบุญคุณลองดูนะครับสาธุครับ